เรื่องการนอนนะครับ คือจริงๆแล้วการนอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็น โดยเฉพาะน้องๆเนี่ยคือเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับผมเพราะว่าการนอนเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างเช่น มันสามารถที่จะช่วยให้ความทรงจำระยะสั้นเนี่ยกลายเป็นความทรงจำระยะกลางแล้วก็ความทรงจำระยะยาวได้ เอ่อสิ่งนี้เนี่ยมันคือการฟื้นฟูทางด้านร่างกายซึ่งเอ่อ somnologist หรือว่า คุณหมอเกี่ยวกับด้านการนอนเนี่ยเป็นคนบอกเองนะครับผม แล้วก็แน่นอนว่าการนอนมันก็ทำให้ร่างกายได้ฟื้นฟูได้พักผ่อนเพื่อที่จะเอาสิ่งที่เรียกว่าร่างกายเนี่ยออกไปใช้ออกไปทำอะไรบางอย่างให้มันเกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งการนอนสาเหตุที่เขาไม่ตื่นเนี่ยหรือว่าเขาชอบนอนเนี่ยมันอาจจะ เป็นมานานแล้วหรือว่าอาจจะมาจากหลายสาเหตุคือเป็นมานานแล้วก็คือว่าเคยชินนะครับผมชีวิตหนึ่งไม่ต้องทำอะไรคือแค่ไปเรียนแล้วก็ไม่ต้องมีหน้าที่อะไรแต่พอไปเรียนเนี่ยก็ยังตื่นสายอยู่แล้วพอเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นพอโตขึ้นเนี่ยมันก็กลายเป็นนิสัยแล้วกลายเป็นร่างกายมัน มันกลายเป็นต้องการสิ่งที่เรียกว่าการนอนเนี่ย ในชั่วโมงที่มันยาวขนาดนี้มันเลยผมผมเลยเรียกมันว่าเป็นนิสัยหรือว่าเป็นความเคยชิน แต่ผมอยากจะเท้าให้เท้ากลับไปให้เข้าใจแบบนึงแบบแบบเอ่อ แบบนึงว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราเกิดมาเนี่ยเราเกิดมาเพื่อตื่นนะครับผมมันเหมือนแบบภาษาอังกฤษที่เขาใช้คำว่า awake อะครับผม เราตื่นเพื่อไม่ไม่ใช่แค่ตื่นรู้อย่างเงี้ยนะครับผมแต่แบบเหมือนกับชีวิตเนี่ยมันต้องตื่นเพื่อได้ออกไปทำอะไรบางอย่าง แล้ว สิ่งที่ผมอยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่คิดนะครับผมคือ ถ้าเกิดว่าลูกของเราไม่ตื่นเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปมองว่าเขาเป็นคนที่ขี้เกียจนะครับผมหรือว่าเป็นคนที่เกียจคร้านอย่างเงี้ยผมอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ลอง investigate หรือว่าลองสังเกตดูว่า น้องๆหรือว่าลูกของเราที่นอนอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยครับผม เขามีความฝันบ้างหรือเปล่า เขามีความตื่นรู้หรือว่าตื่นเต้นต้องการที่จะไปทำอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาในอนาคตของเขาบ้างไหมผมเชื่อครับผมน่าจะ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน่าจะไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ความขี้เกียจครับผมแต่เขาไม่ได้มีความชัดเจนหรือว่าเขาไม่ได้มีความรู้ที่จะไปทำอะไรกับชีวิตตัวเองเพราะว่าต่อให้นะครับผม เขาจะเคยชินกับสิ่งสิ่งนี้ในการนอนยาวๆแล้วกลายเป็นนิสัยเนี่ยแต่ผมก็ยังเชื่อนะครับว่ามันก็น่าจะมีเหตุการณ์ที่ เขาก็ยังสามารถตื่นได้อย่างเช่นวันที่เขาจะต้องไปสอบ ต่อให้มันจะเช้าขนาดไหนเขาจะไปได้อาจจะไปแบบตรงเวลาหรือว่าไม่สายครับอาจจะสายนิดนึงแต่คือเขาก็ยังทำได้มันไม่ได้เลยเถิดเหมือนสิ่งอื่นๆในชีวิตของเขาหรือไม่วันที่เขาจะต้องไปเที่ยว วันที่เขาไปเที่ยวกับเพื่อนเขาก็สามารถตื่นได้ถ้าเกิดว่าต้องขึ้นเครื่องแต่เช้าเลยเช้ามืดเลยบางทีไม่นอนด้วยซ้ำหรือไม่บางทีเขากำลังรอของขวัญจากคุณอยู่ไม่ว่ามันจะเช้าขนาดไหนคุณจะกลับมาตีสี่ครึ่งตีห้าบางทีเขาไม่นอนเลยครับผมแต่เขาจะสามารถตื่นมามาเอ่อมารอรับของขวัญ สิ่งที่คุณกำลังจะมอบให้เขาได้ ถ้าเกิดว่ามันมีปรากฏการณ์แบบนี้หรือว่ามีสิ่งแบบนี้อยู่ในชีวิตของเขาเหมือนกันเนี่ยมันน่าจะชวนให้เราคิดได้เหมือนกันว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันคือความชัดเจน ในในชีวิตที่เขาอยากจะไปทำที่เขาต้องการจะให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเพราะว่าการตื่นเนี่ยมันจะทำให้เขาสามารถพาตัวเอง ไปถึงสิ่งสิ่งนั้นหรืออาจจะเรียกง่ายๆว่าเป้าหมายของเขาอะได้ เพราะว่าการนอนมันพาเขาไปไม่ถึงแน่นอนมันอยู่ที่เดิมแต่การตื่นมันสามารถทำให้เขาได้คิดอะไรได้ลงมือทำได้แก้ไขได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อพาตัวเองไปถึงตรงนั้นได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ลองลองชวนคิดดูแต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่มีปัญหาที่ว่า เออเขานอนแต่คือนอนดึกแล้วก็มีเป้าหมายคือทำงานของเขาไม่ว่าจะแบบเอ่อเขียน coding เขียนเรียงความเขียนประวัติหรือว่าทำคอมพิวเตอร์โปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนนะครับผมแล้วตอนเช้าก็นอนแล้วตื่นไม่ไหวอันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า คือบางทีการทำงานหรือว่า working hour ใน biology clock ของเราของแต่ละคนเนี่ยมันมันอาจจะต่างกันซึ่งผมก็ยอมรับนะครับว่าจริงๆเด็กๆเนี่ย คือ ควรจะนอนตอนกลางคืนนะครับผมเขาไม่ควรจะมาทำงานตอนกลางคืนแต่บางทีเนี่ย พอเรารู้สึกว่าความถูกต้องหรือความเหมาะสมเนี่ย มัน มันมาก่อนเนี่ยมันเลยทำให้การสอนหรือว่าการพูดคุยของเราเนี่ยมันมีปัญหาผมเลยก็อยากจะแนะนำผมเข้าใจครับผมเลยอยากจะแนะนำว่าก็ลองค่อยๆปรับนะครับผมลองค่อยๆบอกกับเขาเพื่อให้เขาเอ่อลองปรับดูก็ได้เพราะว่าต้องเชื่ออย่างหนึ่งหรือว่าลองสังเกตดูก็ได้ครับผมพอเขาทำงานดึกๆแล้วก็เกิดวันไหนเขาต้องตื่นเช้าไม่ว่าจะไปเรียนไปส่งงานหรือว่าต้องไปแบบเหมือนไปเวิร์กช็อปอะไรก็ตามที่โรงเรียนเนี่ย การตื่นนอนแล้วนอนไม่พอมันเหนื่อยเนี่ยมันไม่มีเด็กคนไหนเนี่ยที่เขารู้สึกดีกับความรู้สึกล้าความรู้สึกเหนื่อยแบบนั้นแน่นอน แล้วตัวเขาเองได้ประสบการณ์ได้ความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยคือ ผมมั่นใจตัวพวกเขาเองอ่ะก็รู้ดีครับผมว่า เออมันอยากที่จะสดชื่นมากกว่านี้แต่พอมันเข้าไปในโซนของการทำงานของการคิดของการแบบ ทุ่มเทเนี่ยบางทีมันก็หลุดเข้าไปในนั้นอะแล้วมันก็เลยลืมไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามามันจะเหนื่อยนะหรือบางทีเขาอาจจะรู้ตัวแต่เขายอมแลก มันเหมือนมันมันกลายเป็นนิสัยหรือกลายเป็นสไตล์การทำงานการอ่านหนังสือหรือการเรียนของเขาไป ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็สามารถเปลี่ยนได้อย่าไปคิดว่าวันนี้เขาเป็นแบบนี้แล้วเขาจะเป็นแบบนี้ทั้งชีวิตนะครับผมคือมันยังสามารถปรับได้มันจะเปลี่ยนได้แต่ก่อน ผมก็ไม่สามารถทำตอนเอ่อทำงานตอนกลางคืนได้ผมเป็นต้องตอนเช้าเช้าเช้ามากๆด้วยแต่พอตอนนี้เนี่ยคือผมก็ทำงานตอนกลางคืนได้ทำตอนดึกได้ผมเชื่อว่าตัวคุณพ่อคุณแม่เอง มันก็มีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเส้นทางการเติบโตของเราครับผมดังนั้น ในการที่คุณพ่อคุณแม่จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงในการตื่นนอนของเขาเนี่ยคืออย่าไปมองว่าเขาขี้เกียจเลยครับผมแต่ลองสังเกตดูว่าเขามีความสนใจความตื่นเต้นในการทำอะไรในช่วงเขาให้เกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเขามีความชัดเจนความต้องการความตื่นเต้นในการอยากทำเนี่ยการนอนเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขาไปเพราะว่ามันมีโค้ด ที่คนเขาพูดกันนะครับผม คือการนอนเนี่ยมันบางทีมันก็สามารถวัดความเป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเด็กได้เลยถ้าเกิดว่าคุณยังให้ความสำคัญกับการนอนมากขนาดนั้นเนี่ย ความ เอ่อเติบความโตหรือความเป็นผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยมันน่าจะน้อยเพราะว่าผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเหมือนผู้ใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยคือจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับการนอนมากขนาดนั้นที่ผมบอกว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับการนอนไม่ได้หมายความว่าเออไม่นอนนะผมนอนแต่แบบเหมือนไม่ได้นอนเลื่อยเปื่อยนอนแบบวันละสิบสองชั่วโมงวันละสิบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วก็การนอนมันยังสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้ในแต่ละวันของเราเนี่ยมัน เอ่อมีประสิทธิภาพนะครับผมอันนี้ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยขอบคุณมากครับผม